สบายมากเพื่อน กูเล่นน้ำเกลือให้มึงเต็มที่เลย
ค่อยดีขึ้นหน่อย โอ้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 เชียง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 เล่นน้ำเกลือเล่นน้ำเกลือเล่นหนักๆเลยกูปวดท้องไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้
ปวดท้องปวดท้องโอ้ย
เก็บไว้เพื่อนเก็บไว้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  เก็บเกิน
มึงทำงานไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยเติ้ลเร่งน้ำเกลือให้หน่อยเติ้ลเร่งน้ำเกลือให้หน่อยไม่ไหวจริงเติ้ลไม่ไหวเติ้ลเร่งน้ำเกลือให้หน่อยโอ้ ย
เดินช่วยเร่งน้ำเกลือหน่อยครับ
โอ้ย เติ้ลเร่งอีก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 เร่งโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเร่งอีกเร่งเร่งอีกโอ้ยเร่งอีกเร่งอีกโอ้ย
จะเร่งไปถึงไหนเนี่ยชิบหาย เป็นไงบ้างเพื่อนไอ้เชียง เชียง เชียง
เฮ้ย
ไอ้เชียงชิบหายขากูไม่ใช่ล้อแม็ก เยี่ยวใส่ขากูทำไมเนี่ย
นี่ไอ้เทียม ขอโทษนะครับ บางทีเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นในเรื่องการแสดง
ครับ
แต่บางทีลุงดาก็กินหน้าเวทีจนมากเกินไป
ครับ
ลุงดาจะมากินแบบนี้เดี๋ยวคนดูเขาจะตำหนิว่าลิเกเนี่ยมากินอะไรหน้าเวที
เดี๋ยว
ขายของ
เสีย
ถ้า
คน
ภาพพจน์เสียเสียภาพ
ทางที่ดีถ้าลุงดาเชื่อผม
ทำไมเสียภาพพจน์
ขอร้อง อย่าทำแบบนี้อีกถ้าจะกินเอางี้ลุงดาเก็บไปกินที่บ้าน
ครับ
เอาไปกินที่บ้านนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาใส่กระเป๋าเก็บไปกินที่บ้าน
เออ เออโอเคเออดีเพราะว่ากินหน้าไปท้องหน้าเวทีรู้ว่าเราชอบกินแต่กินหน้าเวทีเดี๋ยวคนจะว่าเอา
ขอ ขอโทษท่านผู้ชมนะ
เออ เก็บไปกินที่บ้านดีกว่า
มันเป็นการแสดงแต่มันก็จะเสียภาพลักษณ์ได้
ใช่
เนี่ยทีหลังเก็บไปกินที่บ้านอย่ามากินหน้าโรงลิเก
จำไว้
ก็ใส่กระเป๋าไปเลยนะเพราะว่าถ้าใส่กระเป๋าไปเนี่ยประเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเปิดกินอะไรไม่รู้ไอ้เออน้ำน้ำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ที่น้ำน้ำอะไร
พ่อดา นี่มึงมาม้ามแตกเหรอ
ลุงฟ้า
ครับ
ที่เหลือเนี่ยไม่ได้ยัดหานะ อุ้ยตายแล้วหมดเลย
หมดเลยทีนี้ หมด
มาอ้าวคนดูหาว่ากูเยี่ยวรถตัวเองซะแล้วมั้ง
เอาอย่างนี้นะ
เอาไง
ออกไปดูข้างนอกวันนี้กูไม่ต้องต้อนต้องการต้อนรับใคร
เออ
ไม่ต้องให้ใครเข้ามาเยี่ยม
อยากพักผ่อน
และดู
เด็ดขาด
ใช่ไหม
ที่นางข้าหลวงอัญชลี นำอาหารสำรับมาให้กับราชัน
ไม่รู้ว่าเยี่ยมได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเรียกคุณหมอก่อน หมอจ๋า
หมาจ่อแล้วมั้งหมอจ๋าเรียกอย่างอื่นก็ได้
เอ่อหมอจ๋า
เออหมอทักเขาเรียกหมอเฮ้ยยามไปดูหน่อยดิ
ไม่รู้ว่าจะเยี่ยมได้ไหมอะใช่เวลาเยี่ยมหรือเปล่า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอ่ะ
คือว่าจะมาเยี่ยมคนไข้จ้า
จะมาเยี่ยมเหรอ
ใช่จ้า
รู้เปล่าว่านี่เป็นนักโทษนะก่อนที่จะเข้าเรือนจำเนี่ย
รู้สิ
ก่อนที่เป็นเพราะฉะนั้นแล้วเอาหัวอาหารเนี่ยเอามาเดี๋ยวฉันชิมก่อนว่าเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่ ลองได้เลยจ้า
ชิมนิดชิมหน่อยเผื่อวางยาพิษทำยังไงอ่ะ
ปลอดภัยแน่นอน ฉันทำเองเลย ฝีมือฉันเองเลย กินไปเลยเพราะว่าฉันไปหยิบตรงที่แกมานั่นแหละ
เอ้ยมาติดคอ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไม่มียาพิษอ่ะให้มันกินได้
ว้ายไม่เอา ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยจ้ะ
ฉันน่ะจะมาเยี่ยมไม่รู้ว่าคนไข้จะทานอะไรได้หรือเปล่า
จะมาเยี่ยมใคร
จะมาเยี่ยมราชันจ้า
ได้ดูป้ายหรือเปล่าครับเขาเขียนไว้ห้ามเยี่ยว
เยี่ยม
เออ ขอขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่
ได้จ้ะ
ไอ้ชันไอ้ชัน
ว่าไง
น้องออยรับรางวัลนะครับ
มีคนจะไปเยี่ยมและถ้าหากว่าโรงพยาบาลเนี่ย กำลังจะถูกไฟไหม้
เออ
มึงจะหนีไหมเพื่อน
ก็ให้ไฟมันไหม้กูให้ตายไปเลยกูอยากตายแล้ว
ถ้าหากว่าพวกก่อการร้ายมันวางระเบิดโรงพยาบาลมึงจะหนีไหมเพื่อน
ก็ให้มันระเบิดกูให้ตายเลยกูอยากตายแล้ว
อย่างไรก็หมดหนทางแล้วมีคนมาเยี่ยมมึงสวยชิบเป่งเลยว่ะเพื่อน ไอ้ชันไอ้ชัน โอ้โห โอ้โห
คุณเชียง
ว่า
ไปเชิญเขาเข้ามา
เออคุณหมอจ้า
ครับผม
ถามคำหนึ่งสิ
ว่า
นี่พยาบาลหรือพยายมเนี่ย
เป็นตัวแทนพยาบาลครับผมเป็นพยาธิของพยาบาล
อ๋อ คนไข้เนี่ยทานได้ใช่ไหมไม่งดน้ำงดอาหารใช่ไหมจ๊ะ
ได้ได้ฮะแต่แต่แต่เข้ามาทางนี้ก่อนเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเชิญนะเอ่อเอ่อเข้ามาในห้องห้องปลอดปลอดสารกรุณาถอดเสื้อผ้าออกแล้วจะได้ฉีดสเปรย์
เออเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเชิญครับเชิญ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 
ไม่ต้องฉันคลีนมาแล้ว
เชิญคุณผู้หญิงนะฮะ เอ่อต้องขออภัยนะครับ ต้องขอนั่งข้างเพราะเนื่องจากว่านี่เป็นห้องเอ่อที่ปลอดปลอดโรคคุณผู้หญิงจะไม่ได้
อ๋อ
รับการฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อเชิญเชิญทางนี้ครับ
มันอยู่ห่างแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เลยได้เลยจ้ะหมอ
เกรงว่าเชื้อโรคจะไปถึงคนไข้นะอาจจะติดเชื้อได้
คือว่า ได้จ้ะ คุณหมอจ๊ะ ฉันเนี่ยสงสารราชัน ฉันเลยทำอาหารในฝีมือของฉัน เพื่อจะมาให้ราชันทานโดยเฉพาะ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะอร่อยไปไหมหรือว่า
ขอโทษนะครับอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
ทำไมจ๊ะ
ตอนนี้เขาสั่งงดอาหารราชัน
โถคุณหมอ ฉันอุตส่าห์ทำมา อุตส่าห์ไปตลาดซื้อของมาทำ ถ้าคนไข้ทานไม่ได้ เอาอย่างนี้ให้คุณหมอทานแทนได้ไหมจ๊ะ เพราะว่าคุณหมอนะทำงานเหนื่อยดูแลคนไข้ทั้งโรงพยาบาลเลย
ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธด้วย
ผมจะขอรับทานเองขอรับ
ได้เลยถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันป้อน
ลาบปาก
อันนี้คุณหมอลองชิมดูนะว่ารสชาติเนี่ย มันจะจัดไปหรือเปล่าลองกินนะอ้า เป็นยังไงจ๊ะ
ผมว่า อ่อนเค็มไปนิดนึงนะครับ
อ่อนเค็มเหรอ
เฮ้ย อร่อย
จริงดิ อร่อย
แค่ได้กลิ่นยังว่าอร่อยเลย
อ๋อพอได้พอได้เลยพอได้เลย
คุณหมอ หรือว่า หรือว่าฉันโรยน้ำปลาพริกมาแล้วฉันโรยไม่ทั่วลองเอาตรงนี้ตรงนี้อาจจะไม่เค็มก็ได้ทานนะจ๊ะ
ฮะ เชิญ
อร่อยไหมจ๊ะ
ผมว่ามันจืดเลยนะเนี่ยใกล้จะบูดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห หวานกำลังดี
คุณหมอ
จ๋า
กินข้าวแล้วก็ต้องกินผลไม้นะจะได้ครบห้าหมู่คุณหมอจะได้แข็งแรงอันนี้เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่
จ้า สตรอเบอรี่
ใช่เดี๋ยวคุณหมอทานเลยนะ อ่า อร่อยไหมจ๊ะ
ติดคอนะ แดกนะ
เฮ้ย อ้าว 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 เอ้ยลุงดา เฮ้ยเอ้าเอ้า
ลุงดาว
ลุงดา ทำอะไรเนี่ย โอ้กินอะไรขนาดนี้ติดติดคอ เขาเอามาให้ผมเนี่ย กินอะไรอย่างนี้
ทำไมอ่ะ ก็รู้ว่าคนกำลังกินแล้วไปพักเพราะแกตอนนี้ต้องกินให้อิ่มก่อน
โอ้โห แล้วยังจะกินอีกหรือไงเนี่ยลุงดา มันน่าเกลียด เอาไปทิ้งเลย ไปทิ้งเลย
เฮ้ย แล้วมันจะทิ้งทำไมเสียดายของไอ้ห่าของกิน
เออ
ไปทิ้งเลยไปทิ้งเลยไม่เอา
หิวไหมเอาสักคำไหม
ไปทิ้งเลย
ท่านผู้ชมนั่งกันนานแล้ว มีใครหิวบ้างไหมครับ ผมใจดีนะแบ่งกันเร็ว
พี่ ฝั่งซ้ายเลยฝั่งซ้ายพี่จุ๊บจิ๊บฝั่งซ้ายเลย
เอาเลยครับเอาเลยทางด้านนี้เลย
แล้วทำไงตัดใจแดกแม่งละ ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนดิ เออทิ้งไว้หน้าที
ขอบคุณนะครับขอโทษเถอะนะแม่คุณ วันนี้ที่เธอมาเยี่ยมฉันเนี่ย เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเธอเป็นใครมาจากไหนกันเล่า ขอโทษนะ
แล้ววันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นึกว่าลืม
ไอ้ชันเพื่อน
ไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลยสกปรกไปเลย
เดี๋ยวก่อนพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
แค่นี้ก็
เธอเป็นใครมาจากไหนแล้วเธอมาเยี่ยมฉันที่เนี่ย เธอเราเคยเจอกันเหรอ
จะบ้าไปได้ยังไงคะบาดเจ็บแค่เนี้ยโดนหมอฉีดยาลืมฉันเลยหรือไงฮะราชัน
เธอเป็นใครอ่ะ
ทำไมเราจะไม่เคยเจอกันเล่าก็เราเคยเจอกันในอุทยานหลวงแล้วข้าหลวงอัญชลีไงจ๊ะ
ข้าหลวงอัญชลีเหรอ รอสักครู่
ปรึกษาปรึกษาปรึกษา
ผู้หญิงคนนี้ทำให้กูต้องเกือบตาย
แล้วมึงจะเอาไง
วันนี้กูจะทำให้เธอต้องอับอาย มึงคอยดูว่ากูจะทำอะไรผู้หญิงคนนี้
จัดการเลยเพื่อน
แล้วเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ข้าหลวงอัญชลี เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันต้องเกือบตาย ฉันไม่เคยลงไปเจอเธอที่อุทยานหลวงแต่เธอนำความเท็จมาแจ้งราชบุตรอัญเชิญฉันจะบอกเธอให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่างเธอและฉันกับเธอเราไม่รู้จักกัน
ทำไมจะไม่รู้จักเล่า ก็เธอและราชันไงที่มาเจอที่อุทยานที่มาวันนี้จุดประสงค์ดีแค่จะเอาอาหารมาให้จะจะมาขอโทษซะหน่อยทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก หน้าเธอฉันไม่เคยเจอเลย
หน้าไม่เคยเจอเหรอ คำก็ไม่รู้จักสองคำก็ไม่รู้จักเอาอย่างนี้นะราชัน ไอ้ผู้ชายหน้าโง่ มีตามันตากระทู มีหูมันหูกระเทาะหน้าอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ย ไม่รู้จักได้ยังไง
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ เมตตา มหา นิยมจะเป่าตรีชดา แม่หา อืม อืม
เป็นบ้าหรือไงฮะ
อืม ตาคมให้หลงคารมรักใคร เพียง ไอ้บังปอดเพียงตลอด
ราชัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ถึงลำไส้ใจก็แข็งร้ายแรงเพียงใดก็ให้หัวใจจะอ่อนแออ่อนแอ เพียงไอ้บังปอดแม้บุญฉันยอดก็ต้องรักเราแน่หัวใจจริงผู้หญิงไม่แลหัวใจแท้ๆพอแก่ช่วยที เป่าทีไรเธอก็พลิกเลยกับหลวงพ่อเงินน้องยังเหมือนได้ ต่อลายเพียงจนเสียงไม่มีคาถาคมนี้น่าจะเสื่อมมนต์คลัง เพียงไอ้บังปอนแม่บุญฉันยอดก็ต้องรักเราบ้าง
เอาท่า
หมดกระเป๋ารักเราองค์รังอดจนตาตั้นจนหมดกำลังภายใน
ปล่อยนะ
เอาละมาใช้วิธีลวนลามนี่เองเว้ยเฮ้ย
อยากให้ฉันเป็นผัวบ้างไม่ใช่เหรอ
ใครอยากได้ถอยไปเลย
เพียงไอ้บังปอดแม้บุญฉันยอดก็ต้องรักเราแน่หัวใจจริงผู้หญิงไม่แลหัวใจแท้ๆพอแกช่วยทีเป่าทีไรเธอก็พลิกเลยกับหลวงพ่อเงินน้องยังเหมือนได้ เป่าลายเพียงจนเสียงไม่มีคาถาคมนี้น่าจะเสือกมนต์คลังเพียงไอ้บังปอด ก็ต้องรักเราบ้าง
โอ้โห
หมดกระเป๋ารักเราองค์รังอดจนตาจนหมดกำลังภายใน เพียงนี่มังกร เพียงนี่มังกร เพียง ไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
ปั้มเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเลยเหรอ
นี่คือการแก้แค้นท่านผู้ชม
ขยับไม่ได้
ฮันแน่
วันนี้ไม่สบายอยู่ เบาๆนะ
จุกรู เอาละครับอัญชลี
ลวนลามลวนลาม ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห นี่เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมต้องจูบ
เออ โอ้ ย
เพื่อนกัน อ้าวเฮ้
เอา เย้ อือ ชะ อือ เอา เอาเฮ้ย
ไอ้ฉันหยุดไอ้ฉันหยุด ไม่ต้องตามเพื่อน ห้องนู้นน่ะเป็นห้องเครื่องต้นเครื่องทรงของราชบุตรอัญเชิญ
ทำไม
มีแต่ทางเข้าก็ต้องออกทางประตูเดิม มึงจะตามไปทำไม
ก็ตามไปลากคอออกมาไง
ให้เวลาเขาตั้งตัวแป๊บหนึ
เอาอย่างนี้
่ง
กูมีความคิดดีๆแล้ว
คิดยังไงวะเพื่อน
ในเมื่อห้องนี้มีทางออกทางเดียวแสดงว่าเขาไม่สามารถหนีไปไหนได้
ใช่ ก็ก็เขาจะไปไหน
เดี๋ยวกูจะไปลากคออัญชลีออกมา
มึงล็อกคอ
เออ
มึงแก้มซ้ายกูแก้มขวาส่วนมึง
โอเค
mouth to mouth ไปเลย
โอ้
เอาอย่างนั้นนะ
ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากขอบใจมาก
mouth to mouth เลยนะ
เออ
รอตรงนี้เลย
เอาไว้นะมึงล็อกซ้ายล็อกขวา
เอาเลยครับลากคอมาแล้วครับ
มึงจูบเลย
แก้มขวานี่ของกูนะ
เออกูแก้กูบอกจูบเลย
มึงงบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยจุ๊บเลย
จูบนะเอา
มาเลย
เต็มที่
กูให้มึงสองคนจัดก่อนเลย
จัดก่อนเลยใช่ไหมเพื่อนและได้ล่วง เฮ้ยวัน
เอาสิ
วันวันนี้กูไม่ได้แปรงฟันมาว่ะมึงหอมแก้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องขอบคุณเพื่อนกันเพื่อนไม่ไหว้ไหว้ไม่ทำส้นตีนอะไรเนี่ยไม่ต้องไหว้ ไหว้ทำไมจะหอมแก้มซ้าย mouth to mouth นี่มึงมึงเนี่ยมึง mouth to mouth นะเอาลิ้นพันซ้ายพันขวานะแล้วดึงกระเพาะออกมาดังโบ๊ะเลยที่มึงพูดไง ไม่
ไอ้ไอ้ฉัน
อะไรอะไร
ฉัน
อะไร
ฮะ
เฮ้ย อะไร มึงพูดภาษาอะไรไว้ควายมูเซอร์เล่นเมื่อคืน
ไม่เป็นไร
เป็นใบ้อะไรอ่ะก็บอกให้มึงเอาเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ต้องไหว้มึงจะไหว้กูทำไมเนี่ย
ไม่ได้ว่ามึงชิบหาย
อะไร
ไม่ได้ว่ามึง
ไม่เอาใช่ไหมล่ะ
ไอ้ฉัน อย่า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 
ถ้าไม่เอา
ไอ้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 
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไอ้ฉัน
เธอหนีไม่รอดหรอก
เออ
มึงไม่เอาใช่ไหม แก้มซ้ายแก้มขวาน่ะเป็นของฉัน แต่ฉันไม่
เออ
mouth to mouth หรอกเดี๋ยวฉันจะจุ๊บเหม่งเธอด้วย
โอ้โห
สวยเหลือเกินขอจุ๊บสักทีเถอะ
เอาสิมึงจุ๊บเหม่งสิ
เอาเลยดิ จุ๊บเลย เอาให้จุ๊บ
เอาสิ
เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไวจังเลยนะพุทธเจ้าค่ะ เมื่อกี้นี้เนี่ยไปหาก้าหม่อมฉัน ใส่ชุดสีบานเย็นเนี่ยสวยมากๆเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดทำไมเล่า
เล่นอะไรกัน
ราชบุตรเล่นอะไร เมื่อกี้นี่ยังแต่งตัวผู้หญิงอยู่เลย ไปหาข้าพเจ้า บัดนี้เปลี่ยนเครื่องยศเครื่องทรง ข้าพเจ้าแน่ใจว่าราชบุตรอัญเชิญกับข้าหลวงอัญชลีคือคนคนเดียวกัน
ราชัน
ตัวนิดเดียวเองนะ
ใช่
ไอ้หนูกินน้ำแดงยังลูก
ไม่ใช่กุมาร
มึงนี่ทะลึ่ง
ตบปากฉีกเลย
พี่รอออกมาเจอหนูเนี่ยพี่หมั่นเคี้ยว
มันเที่ยวทำไมเก่งอยู่
เก่งทำไมเล่า เล่นเหมือนพี่สมัยมากๆเลย เล่นเหมือนมาก
แต่อย่าเล่นเอา
และเขาเขาไปเขาย้อนไปดูสมัยพี่สมัยเป็นตัวเนี้ย
เอา เอาแค่เล่นเหมือนนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อย่าด่าฉันเหมือนเขานะ
ไอ้ทะลึ่ง
ราชัน ถ้าถึงตอนนี้แล้วเนี่ย งั้นเราสองคนนะมาพนันอะไรกันสักเล็กน้อยไหมล่ะ
จะพนันสิ่งใดพุทธเจ้าค่ะ
ท่านอยากรู้ ว่าเราราชบุตรอัญเชิญเป็นหญิงหรือชาย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ เราอัญเชิญ จะให้ท่าน ราชัน กลับไปถามหลวงชาติ
โอ้โหแกะมาเป๊ะเลยนะเนี่ย จังหวะพูดนี่คือเป๊ะเลย
เขาพายตะขาบให้
<laughs>
ผมเป่ากระหม่อมให้ ถ้าหากว่าถามหลวงชาติ ได้คำตอบ ว่าเราอัญเชิญเป็นหญิง เราจะแต่งงานกับท่าน แต่ถ้าหากว่าหลวงชาติบอกว่าเราอัญเชิญเป็นชาย กูอัญเชิญ จะตัดหัว
เย้
ไม่น่าพลาด
ทำไม
มึงฟังกู
เขาเรียกพี่พรหม
พ่อหลวงชาติเขารักกูราชันเป็นที่หนึ่ง
เออ
หากแม้กูกลับไปถามว่าอัญเชิญเป็นหญิงหรือเป็นชาย พ่อกูต้องบอกว่าเป็นผู้หญิง
โอเค
และกูต้องได้แต่งงานไป
กูรอฟังเพื่อน
ไปหาพ่อ
หลวงชาตินั้นก็คือ พ่อของราชันและราเชนนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ